ก็เรื่องของการใช้ chromatic enclosure นะครับ ฝึกบนสเกล C major โดยการมอง target ไปทีละตัวนะครับ เราก็จะกำหนดสมมติสเกล C major pattern นี้ นะครับ เราก็จะใช้ตัวสูงตามสเกล ต่ำครึ่งเสียง เข้า target คือ C ต่อไป target คือ D ก็ใช้สูงต่ำ target นะสูงต่ำ target F อย่างนี้นะครับ target เป็น C target D E F G A B C อย่างนี้นะครับ อีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับ